บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกรรมฐานแล้ว ต่อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามรวบรวมกำลังใจของท่านให้เป็นสมาธิ สำหรับอิริยาบถให้เป็นไปตามอัธยาศัย จงพยายามอย่าเคร่งเครียดในอิริยาบถอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้านั่งท่านี้ไม่ดีก็ขยับไปท่าโน้นนั่งเก้าอี้นั่งห้อยขานั่งเหยียดเท้าก็ได้ หรือถ้านั่งไม่สบายจะนอนก็ได้ นอนไม่สบายจะยืนก็ได้ ยืนไม่สบายจะเดินก็ได้ให้ร่างกายมันเป็นสุข เพราะทั้งนี้ถ้าหากว่าเราไปฝืนทางร่างกายกำลังใจจะไปยุ่งอยู่กับไอ้ทุกขเวทนาจุดนั้น อย่าลืมว่าผลแห่งการปฏิบัตินี่เราปฏิบัติกันที่ใจ ยังไงยังไงก็พยายามเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปก่อน ในเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสไว้อย่างนี้ก็ปฏิบัติอย่างนั้น ในเวลาที่ปฏิบัติอย่าทรมานตนอย่างหนึ่ง และกำลังที่จะปฏิบัติอย่าคิดว่าอยากจะได้จุดนั้นอยากจะได้จุดนี้ ทำจิตของเราให้เป็นไปตามคันลองที่กำลังปฏิบัติ นักปฏิบัติทั้งหมดที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือการกำหนดรู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อจิตทรงสมาธิ หรือว่าถ้ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไม่สบาย จะใช้คำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ชอบตามแบบที่ศึกษามาแล้ว แต่ว่าท่านทั้งหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อย่าใช้ปัญญาใคร่ครวญในขันธ์ห้า ที่เรียกกันว่าร่างกายว่านี่ร่างกายเราเต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายเราเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเรายึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่จิตเราก็เป็นทุกข์ เราจะปล่อยมันไปเสียเพราะว่าสภาวะของมันเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็พัง ร่างกายคนอื่นหรือว่าทรัพย์สินทั้งหลายทั้งอื่นในโลกก็เช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เราสักแต่ว่าเห็นเราสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ถ้าทำจิตอย่างนี้ได้จนเป็นเอกคตารมณ์มีปัญญาเห็นชัดสามารถตัด ขันธ์ห้าคือไม่เกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าได้ใจจะเป็นสุข ถ้าพิจารณาได้อย่างนี้เสมอๆไม่ต้องภาวนาไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้ ถ้าการพิจารณาปลงใจได้อย่างนี้เป็นที่ชอบใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะอะไรถ้าพิจารณาอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อารมณ์จิตของท่านอย่างเลวท่านก็เป็นพระโสดาบัน ดีขึ้นไปนิดหนึ่งท่านก็เป็นพระสกิทาคามี ดีขึ้นไปหน่อยหนึ่งท่านก็เป็นพระอนาคามี แต่จิตทรงอย่างนี้ได้จริงๆเป็นปกตินั่นท่านเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็เป็นกันตรงนี้เท่านั้นเป็นไม่ยาก แต่เรื่องพระอรหันต์อธิบายมาแล้ววันนี้ก็จะขอนำ เอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามาเล่าสู่กันฟัง จะได้จำไว้ว่าพระในปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าถอยหลังจากนี้ไปประมาณสามสิบปีเศษ ซึ่งเป็นระยะที่ไม่นาน ที่พยายามปฏิบัติเชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมารและปฏิบัติตาม ก็เป็นพระอรหันต์ได้ เวลาไม่ไกล อย่ามานั่งนึกว่าเวลานี้ไม่มีพระอรหันต์เวลานี้ไม่มีพระอริยเจ้าเวลานี้ไม่มีพระผู้ทรงฌาน พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้ บอกไว้แต่เพียงว่าศาสนาของเราพันปีที่หนึ่งจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ พันปีที่สองจะมีพระอรหันต์มากไปด้วย อภิญญาหก พันปีที่สามจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยวิชาสาม พันปีที่สี่จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยสุขวิปัสสโก พันปีที่ห้าจะมีพระอริยเจ้ามากไปด้วยพระอนาคามี คำว่ามากหมายความพวกนี้มากแต่พวกอื่นก็ยังมีแต่น้อยไปหน่อย นี่ท่านบอกว่าอย่างนี้ถ้ามีคนบางคนมาเขียนบอกว่าเวลานี้พระอริยเจ้าไม่มีแล้วก็คนผู้เขียนเขาไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า เจ้าคนตาบอดไปคลำช้างมันจะรู้จักว่ารูปร่างหน้าตาของช้างเป็นยังไง ถ้าไปคำขาช้างก็จะคิดว่าโอ้ช้างนี่เหมือนเสา ถ้าไปคำคำงวงช้างก็จะคิดว่าช้างเหมือนกับปลิง ไปคลำหางช้างก็คิดจะคิดว่าช้างนี่เหมือนกับไม้กวาด เป็นอันว่าคนตาบอดไม่มีโอกาสที่จะมีการรู้จักสภาพของช้างเป็นยังไง ข้อนี้ฉันใดแม้คนที่เขียนหนังสือไว้แบบนั้นก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นคนที่ยังเมามันไปด้วยอำนาจของกิเลส และกลับมาพยากรณ์ศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าเวลานี้พระผู้ทรงฌานไม่มีแล้ว พระอริยเจ้าไม่มีแล้วก็ถอยหลังจากนี้ไปประมาณสามสิบปี เรายังมีพระอรหันต์ตามที่เล่าให้สู่ท่านกันฟัง ที่บอกว่าเป็นพระอรหันต์ก็เพราะว่าบันทึกของท่านเขียนไม่ว่าท่านมีจิตจุดเข้าถึงพระนิพพานซึ่งจะได้ฟังต่อไปในวันหน้า ท่านยืนยันของท่านอย่างนั้นถ้าท่านไม่ได้เขียนหนังสือปฏิปทาของท่านเป็นผู้ค้าขายเอาสตังค์ เวลานี้ตัวท่านไปไหนแล้วก็ไม่รู้บังเอิญหลวงตาเฒ่าผู้นี้ ไปค้นไปคว้าไปหามาบังเอิญไปพบ ไปพบตำรับตำราหรือว่าวิชาที่ หนังสือที่ท่านบันทึกไว้ จึงได้มีความเข้าใจว่าโอ๋หนอ นี่เราอาจจะเดินชนพระอรหันต์ตายไปกี่องค์แล้วก็ไม่ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนตาบอดเราเป็นคนหูหนวก เราไม่มีความดีสม่ำเสมอกับท่านจึงไม่รู้ว่าท่านทรงคุณธรรมอะไร เวลาที่พบกันท่านก็มีสภาวะเหมือนคนธรรมดาไม่เคยถือตัวถือตน ชอบอย่างเดียวคือการคุยกันด้านกุศลท่านชอบ ถ้าคุยเรื่องอกุศลท่านเงียบแสดงว่าท่านไม่ชอบแต่ว่าท่านก็ไม่ปฏิเสธ เราพูดไปท่านก็ยิ้มเรื่อยๆแสดงว่าท่านไม่เห็นด้วย เอามาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านฟังกันมาตั้งแต่ต้นจำอะไรได้บ้าง ยึดถืออะไรของท่านไม่ได้บ้างเมื่อคืนที่แล้วว่ากันมา ท่านตีโป่งไปถึง สมาบัติแปด ก็นั่งเล่นสมาบัติแปดเล่นเป็นเพลินเข้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสามสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองห้าเจ็ดอะไรก็ว่าเลยสลับกันไปสลับกันมาท่านบอกมันเพลินดีเหลือเกิน จิตมีความสุข มีอารมณ์ชื่นบานท่านบอกว่าดีกว่าคุยกับชาวบ้านดีกว่าดูกับดีกว่าดูมหรสพ แต่อย่าลืมว่าจิตที่เข้าถึงสมาบัติแปดนั้นยังไม่ได้ทิพยจักขุญาณ และก็ยังไม่ได้ปัญญาหก ถ้าบังเอิญจะใช้สมาบัติแปดเป็นพื้นฐานแห่งการเจริญวิปัสสนาญาณ เวลาการที่เข้าถึงถึงความเป็นพระอรหันต์ไม่ยากอย่างช้าเจ็ดวัน ก็ขอโทษ อย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดเดือน แต่ไม่ถึงเจ็ดปีแน่ เป็นว่าท่านที่จะสมาทานเจริญพระกรรมฐานทรงสมาบัติแปดได้ แล้วเอาสมาสมาบัติแปดเป็นพื้นฐานแห่งการเจริญวิปัสสนาญาณ พระอาจารย์รุ่นเก่าท่านบอกว่าเพียงแค่เคี้ยวมะหมากแหลกเดียวก็สำเร็จอรหัตผล แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าคนที่เคี้ยวหมากนะหมากแข็งหรือหมากอ่อนก็ไม่ทราบ ถ้าบังเอิญเป็นหมากแข็งคนที่เคี้ยวไม่มีฟันก็น่าคิด แต่ได้ว่าภาษาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิคงไม่คิดอย่างนั้น ท่านถือว่าผู้ที่ทรงสมัติมาสมาบัติแปดสามารถจะทรงความเป็นอรหันต์ได้โดยฉับพลัน แล้วถ้าหากปฏิบัติตนเข้าถึงพระอนาคามีก็จะทรงปฏิสัมภิทาญาณ มีวิชาสามและอภิญญาหกคลุมไว้ทั้งหมดได้ทุกอย่าง แล้วได้ไปยิ่งไปกว่านั้นคือได้ปฏิสัมภิทาญาณมีความมีการทรงพระไตรปิฎก สามารถจะรู้ภาษาคนภาษาสัตว์ได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นอำนาจของ ปฏิสัมภิทาญาณ ในเมื่อท่านเล่นสมาบัติแปดตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดแปดจนมีความชำนาญ เข้าเมื่อไรออกเมื่อไรก็ได้ฌานไหนก็ได้ตามอัธยาศัย ท่านบอกว่าเพลินเรื่อยไปประมาณหนึ่งเดือน พอครบหนึ่งเดือนก็มานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะ นี่เราจะมานั่งเล่นสมาบัติแปดแบบคนหัวตาบอดคลำช้างอยู่เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าจะหันไปเล่นวิชาสามกำลังจิตใจของเราก็สูงเกินไปกว่านั้น ก็จะมาลองเล่นอภิญญาหกดูบ้างจะเป็นไร เห็นเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ไกลๆเขามีอภิญญาหก ทรงอิทธิฤทธิ์อภิญญาหกที่มาเยอะมีอำนาจมาก อิทธิฤทธิแสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่าง จะได้นิรมิตอะไรก็ได้เหาะเหินเดินอากาศก็ได้ดำดินดำน้ำ พวกอะไรก็ได้ทั้งนั้นตามใจนึก ทิพโสติญาณมีประสาทหูเป็นทิพย์ ถ้าต้องการอยากจะฟังเสียงใกล้เสียงไกลมาไรจิตจับฌานมับเดียวได้ยินเสียงหมด แล้วก็อะไรล่ะทิพจักขุญาณ มีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ จุตูปปาติญาณรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี่มาจากไหน คนและสัตว์ที่ตายไปแล้วไปไหน เจโตปริยญาณรู้อารมณ์จิตของคนคนนี่คนและสัตว์นึกว่ายังไงนี่รู้หมด ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ ไม่จำกัดชาติ อาตีตังสญาณรู้เรื่องราวในอดีตของคนและสัตว์และสถานที่ทั้งหมด อนาคตังสญาณ รู้เรื่องราวในสถานที่หรือบุคคลและสัตว์ในอนาคตว่าเขาจะเป็นยังไงรู้ได้หมด แล้วก็ปัจจุบันนังสญาณเวลานี้ในเวลาปัจจุบัน ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนมีความสุขมีความทุกข์เป็นรายการใดรู้หมด ยถากรรมุตายานคนและสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ในปัจจุบันเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้หมด เป็นอันว่าอภิญญาหกมันดีอย่างนี้ ท่านเล่าไว้ในหนังสือว่าลองมันดู ตำราท่านว่าดี แต่เราก็จะไปรับรองว่าตำราดีเสียจริงๆเราก็จะกลายเป็นคนโง่ เราก็มานั่งพิสูจน์ความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์พรรณนาไว้ว่าจะมีจริงและไม่จริงเป็นประการใด ทีนี้ท่านก็มาเริ่มตั้งต้นกันใหม่จับกสิณสิบ ว่าตั้งแต่ปฐวีกสิณสีกสิณดิน เตโชกสิณกสิณไฟ วายโยกสิณกสิณน้ำ ขอโทษกสิณลม อาโปกสิณกสิณ กสิณน้ำโลหิตกสิณกสิณสีแดง นีลกสิณกสิณสีเขียว วิตกกสิณกสิณ สีเหลือง โอทาตกสิณกสิณสีขาว อากาศกสิณอากสิณคืออากาศ อาโลกสิณกสิณคือแสงสว่าง ท่านเป็นผู้ชำนาญในฌานทั้งสมาบัติแปด ในเมื่อกลับมาเล่นกสิณอย่างนี้มันก็เป็นของเด็กเล่น ท่านบอกว่าจับกสิณอะไรมันก็ได้ไปหมด ไม่เห็นมีอะไรมันยาก จับปฐวีกสิณปฐวีกสิณก็ปรากฏเป็นปฏิภาคนิมิต ไม่ได้ขึ้นต้นและจับปลายเพราะกำลังของจิตสูงมากเกินไปเกินกว่าที่จะมาไล่กสิณตามลำดับ แล้วก็จับกสิณปัญญาน้ำกสิณดินกสิณไฟกสิณลมกสิณอะไรก็ตาม วันเดียวเดียวกสิณสิบอย่างภายในวันเดียวจบ มันจะไม่จบยังไงก็กำลังใจของท่านทรงสมาบัติแปด เล่งเข้าฌานออกฌานตั้งฌานหนึ่งถึงฌานแปดล่อมาตั้งเดือน แล้วก็สลับกันมาสลับกันไปในระหว่างฌานก็สนุกสนานดี มีความสุขมีความคล่องจนชิน ขั้นถอยหลังไม่จับกสิณถ้าเป็นกรรมฐานต่ำกว่ามันจะเป็นของยากที่ไหน ก็เหมือนกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่มีกำลังมากไปยกของที่เด็กๆยกไหวเด็กอายุสิบสองสิบสามยกไหว แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่เพราะกำลังกายเต็มที่มีความสมบูรณ์แบบมากยกไม่ไหวมันก็ซวยเต็มที เป็นอันนั้นว่าท่านไล่ฟังว่าคิดว่ามันจะยาก แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วมันง่ายเหลือเกิน วันเดียวนั่งเล่นกสิณได้สบายๆสิบกองมันเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าทำเหมือนกับเด็กปั้นลูกกระสุนสมัยนั้นมันไม่มีอย่างอื่นมันมีกระสุน เด็กๆปั้นลูกกระสุนยิงนกได้คล่องตัวชั้นใด การทรงสมาบัติไปเข้าฌานออกฌานสลับฌานตามอัธยาศัยจึงคล่องตั้งเดือนเป็นประโยชน์มาก เมื่อเข้าฌานในกสิณตามลำดับฌานขึ้นหนึ่งสองสามสี่ในกสิณต้น แล้วก็ว่าไปถึงสิบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ไปแล้วก็เข้าฌานสี่สามสองหนึ่งสี่สามสองหนึ่งมาทุกกสิณ แล้วเข้าฌานสลับฌานหนึ่งสามสองหนึ่งอะไรก็ตาม หนึ่งสี่สามสอง ว่ากันไปสลับกันไปสลับกันมากันจนคล่อง ท่านบอกว่ามันง่ายจริงๆเล่นอย่างนี้ให้มันช่ำเพื่อความมั่นใจ ตั้งเวลาไว้ว่าจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนเล่นให้มันสนุก แล้วก็ท่านก็ไม่ทิ้งสมาบัติแปดของท่านเล่นกสิณไปบ้างเล่นสมาบัติแปดไปบ้าง คลุกเคล้ากันไปตามลำดับ จนมีความคล่องตัวดีถึงวันที่สิบห้า เมื่อวันที่สิบห้าผ่านไป เวลานั้นท่านบอกว่าใครเขาหาว่าฉันเป็นใบ้ไปหมด ใครเข้ามาพูดกับฉันฉันก็ไม่อยากจะคุย มันเกรงใจชาวบ้านมันก็คุยบ้างเล็กๆน้อยๆเออเออค่ะๆไป มีชาวบ้านก็เห็นฉันคุยน้อยเขาเลยก็เลยไม่อยากคุยด้วยเขาก็กลับไปเขากลับไปฉันก็นั่งเล่นของฉันสบายคนเดียว กลางคืนกลางวันฉันไม่รู้กินข้าวอิ่มก่อนกินข้าวหลังกินข้าวฉันไม่ทราบ เวลาทำงานฉันก็ทำขึ้น ขึ้นหลังคาลงก้นแม่น้ำก็ทำทุกอย่าง งานการใดๆที่มีในวัดฉันทำหมด ขณะที่ฉันทำงานถ้ากิริยาที่ทำงานมันยืนทรงตัวก็ดีหรือนั่งอยู่ก็ดีฉันก็เล่นกสิณของฉันไปด้วย ฉันก็เล่นสมาบัติแปดของฉันไปด้วยหนึ่งสองสามถึงแปดเล่นกสิณไปเล่นสมาบัติแปดไปสนุก ท่านบอกว่าสนุกบางทีแดดร้อนๆมันก็ไม่รู้สึกร้อน อากาศหนาวมันก็ไม่อยากจะหนาวเพราะอะไรเพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะมันปรากฏ จับจิตจนชิน นี่ความจริงท่านบอกมันมีอารมณ์เป็นสุขบอกไม่ถูก ท่านเขียนไว้ภายในประวัติ ท่านดีใจ เมื่อท่านไม่เคยคิดเลย ว่าในชาตินี้ที่ท่านจะมีเป็นคนมีวาสนาบารมีได้อย่างนั้น หวนกลับไปท่านก็มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อปานมีความแนะนำมาเสมอ เห็นหน้าเมื่อไรทุกวันหลวงพ่อปานจะบอกว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ว่าคุณจงจำไว้ว่าการบวชเข้ามาคือเรารับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หลวงพ่อปานท่านบอกอย่างนั้นเสมอเมื่อถึงวันที่สิบห้าผ่านไป รุ่งขึ้นวันที่สิบหกหลวงพ่อปานเรียกเข้าเฝ้าเอ้ยขอโทษ ไม่ใช่ก็เฝ้าเรียกเข้าหาเป็นส่วนตัว ในเวลากลางคืนประมาณทั้งสองทุ่มเศษ หลังจากที่ท่านคุยกับพระลูกวัดของท่านเพื่อเป็นการปลุกใจให้สร้างความดีแล้ว ท่านก็บอกว่าขอพบเป็นส่วนตัว เมื่อเข้าไปในกุฏิท่านก็ถามว่าคุณ คุณเล่นกสิณสลับไปสลับมาจนคล่องตัวแล้วใช่ไหม ท่านก็บอกว่าใช่ ท่านถามว่าหลวงพ่อทราบไปยังไง หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าพระบอกฉัน ฉันไม่ใช้กำลังใจของฉันให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าถ้าฉันใช้ความรู้สึกนึกคิดตามความรู้ที่มีอยู่แล้วก็เกรงว่าอุปาทานจะกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระท่านคอยบอกฉัน ตามบันทึกของท่านก็ถามว่าพระท่านว่ายังไงต่อไป หลวงพ่อปานก็บอกว่าพระท่านบอกว่าใช้กสิณเป็น เป็นฤทธิ์ได้แล้ว ถ้าเล่นอยู่ตามนั้นเป็นปกติแต่ความจริงขณะที่เส้นเล่นอยู่ที่พิคุยานมันพยายามจะเกิดท่านก็ตัดทิ้งไป ท่านไม่เอาท่านบอกว่ากำลังใจเท่าไม่คล่องยังต้องใช้เวลาเพียงถึงหนึ่งนาทีใช้ไม่ได้ เป็นอันว่าฌานทุกอย่างท่านจะเข้าได้สดับได้ ในขณะจิตที่ท่านต้องการเท่านั้นนึกพับเมื่อไรถึงเมื่อนั้นท่านคล่องขนาดนี้ ท่านก็เลยถามหลวงพ่อปานว่าเวลาจะใช้ฤทธิ์ทำยังไง หลวงพ่อปานก็บอกว่าเอาอย่างนี้ที่คุณ สมมติว่าคุณจะให้หินมันอ่อน คุณก็ตั้งใจจิตก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิ ที่ว่าหินนี้จงอ่อนแล้วยังเข้าอาโปกอาโปกสิณ เอกสิณน้ำให้ถึงฌานสี่แล้วคลายจากฌานสี่มาตั้งจิตอีกทีว่าหินนี้จงอ่อน แล้วก็มือจับหินหินมันจะอ่อน จะให้มันอ่อนขนาดไหนก็ได้ถ้าอยากจะเหาะ ก็คิดว่าเราจะต้องไปโน่น ลอยไปที่นั่น เรียกว่าลอยไป เมื่อตั้งใจว่าอย่างนี้แล้วก็เข้าวาโยกสิณ เขาถึงฌานสี่แล้วถอยหลังไม่ทีตั้งจิตในอุปจารสมาธิ ว่าเราจะลอยไปที่ตรงนั้นเข้าฌานสี่ทีมันจะไป เล่นอย่างนี้เล่นมาให้คล่องอยากจะทำอะไรก็ได้อยากจะให้ฝนตก ก็ตั้งจิตไว้ในอุปจารสมาธิว่าต้องการให้ฝนตกแล้วก็เข้าอาโปกสิณ ถึงฌานสี่ฝนมันก็จะตก ถ้าอยากจะให้มีไฟแสงไฟปรากฏก็เข้าเตโชกสิณ อยากจะให้มีลมมาก็เข้าวาโยกสิณจะลมแรงลมอ่อนก็ได้ เห็นสีของสีดำจะทำให้มันเป็นสีแดงก็เข้าโลหิตกสิณ ถ้าเห็นของจะต้องการให้เป็นสีเหลืองและสีทองก็เข้าปีตกกสิณ ใจของของสีขาวมันดำมืดหรืออากาศสว่างให้มันดำมืดก็เข้านีลกสิณ ต้องการให้มีความของที่มีสีสีอื่นให้เป็นสีขาวก็ให้เข้าโอทาตกสิณ ถ้าความมืดมันปรากฏก็เข้าอาโลโอ อาโลกสิณ ถ้าหากว่าที่ไหนอากาศมันน้อยเราก็เข้าอากาศกสิณ ท่านบอกว่าทำตามนั่นแหละคนแล้วมันจะได้นี่เวลาเหลือนาทีครึ่ง เป็นอันว่าในเมื่อหลวงพ่อปานท่านสั่งมาอย่างนั้นแนะนำมา ท่านกลับมาที่ของท่านท่านก็ทำทุกอย่าง เป็นอันว่ากิจทั้งหมดทำได้ไม่ยากเลยท่านว่าอย่างนั้น ว่าตามแบบตั้งตั้งอุปจารสมาธิเข้าถึงฌานสี่ถอยจากฌานสี่มาตั้งอุปจารสมาธิ ในเมื่อเอาเข้าจริงๆนั้นพอนึกปั๊บมันเป็นเลยเพราะความคล่องของการทรงฌาน และอาศัยที่ท่านได้อภิญญาสมาบัติอย่างนี้ ก็เลยใช้อภิญญาสมาบัติเป็นการช่วยในการปฏิบัติในด้านวิปัสสนาญาณ ฉะนั้นในการเล่นฤทธิ์ของท่านอาตมาภาพจะของดมาอธิบาย เพราะว่าอธิบายในวิธีการเล่นฤทธิ์ของท่านในอีกสามสิบปีมันก็ไม่จบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่ได้ใหม่ๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันสนทุกอย่าง พิสูจน์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่โลกันตนรกขึ้นมา จนกระทั่งถึงพรหมชั้นที่สิบหกว่ากันแบบสบายๆมีความคล่องทุกวัน ท่องเที่ยวไปตามแบบฉบับของพระมหาโมคคัลลานะเอาประวัติพระโมคคัลลานะมาบ้าง เอาประวัติพระมาลัยมาบ้างแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ไปได้ทุกจุดทุกทาง ทุกที่ที่ตามประวัติมีอยู่ว่ายังไงไปทุกจุดเป็นอันมาหมดความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ เรื่องกสิณนี้ก็จะไม่ซ้ำต่อไป ต่อไปจะพูดถึงด้านวิปัสสนาญาณที่ท่านเขียนไว้ เพราะว่าไม่ต้องการให้ประวัตินี้ยาวเกินไปจะได้เป็นแบบปฏิบัติของท่าน นี่ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามทรงกำลังใจให้ทรงสมาธิ ใช้ปัญญาพิจารณาในขันธ์ห้าให้รู้เท่าทางสภาวะการ จนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี